สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นัน master coach เอ็น แอล พี ในศาสตร์ลายมือนะคะ ลักษณะลายมือของท่านผู้นี้ได้รับมรดกนะคะ แล้วก็มีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือ แล้วก็มีบุตรที่พึ่งพาได้ และตรงใต้นิ้วโป้งมีเส้นแล้วก็เป็นรูปเกาะ ก็จะเป็นคนที่มีปัญหาทางครอบครัวนะคะ เอามาดูลักษณะว่าดูตรงไหนที่มีมรดกนะคะ มรดกอยู่ตรงนี้ มรดกอยู่ตรงเนินเนปจูนนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็มีบุคคลช่วยเหลือคือเส้นอุปถัมภ์หรือเส้นอังคารนะคะมีถึงสามเส้น และเส้นบุตรค่ะ อยู่ทางที่ขึ้นมาทางข้อมือ เป็นคนที่มีบุตรพึ่งพาได้ แล้วก็มีรูปเกาะขึ้นมาตรงใต้นิ้วโป้งหรือหัวแม่มือนั้นนะคะ ก็เป็นรูปเกาะที่มีปัญหาอุปสรรคในครอบครัวนะมีมีปัญหามีเรื่องอยู่ เพราะฉะนั้นจะต้องดูแก้ไขนะระวังระมัดระวังคำพูด อาจจะมีปัญหามีปัญหาขัดแย้งกันในครอบครัวนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ Coach master เอ็น แอล พี สวัสดีค่ะ